คุณผู้ชมคะพาไปชิมไอศกรีมกันบ้างดีกว่านะไปดูพ่อค้าขายไอศกรีมคนนี้ค่ะมาอย่างเท่เลยใส่สูทผูกไทนะแล้วก็มีกลยุทธ์แปลกแต่ปังรับรองว่าไม่เหมือนใครยอดขายพุ่งไอศกรีมหมดเกลี้ยงถังทุกวันลีลานี้จะเป็นอย่างไรตามไปพิสูจน์ให้ถึงที่กันสักหน่อยค่ะ แต่งเต็มยศผูกไทใส่สูทแถมโชว์ลีลาฟ้อนรำได้อย่างม่วนสุดๆเลยคุณผู้ชมโอ้โหเรียกความสนใจให้กับผู้คนที่ผ่านไปมานะคะเป็นกลยุทธ์การขายของพ่อค้าไอศกรีมวัย 70 ปีแล้วคุณผู้ชมชื่อว่านายนูผาพิมพ์นะเป็นชาวอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เด้อคุณผู้ชมดูสิคะแม้ว่าสภาพอากาศจะร้อนขนาดไหนนะคะแต่ลีลาเนี่ยก็ยังเด็ดอยู่นะคุณลุงนูเนี่ยเล่าให้ฟังว่าขายไอศกรีมมานานกว่า 20 ปีแล้วค่ะ ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็มีสูทที่บ้านหลายตัวจึงได้ใส่สูทผูกไทมาขายไอศกรีมมาโดยตลอดค่ะจนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไปแล้วประกอบกับเป็นคนชอบฟังเพลงหมอลำมากเลยเวลามาขายของเนี่ยก็จะติดลำโพงเครื่องเสียงมาเปิดฟังด้วยนะคะหากเพลงไหนโดนใจยังไม่มีลูกค้าก็จะออกมาเต้นตามจังหวะเพลง ทำให้ลูกค้าทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ต่างชื่นชอบนะคะทั้งการแต่งตัวใส่สูทผูกไทเท่ๆแบบนี้แล้วก็ดูลีลาก็ชอบเข้าไปอีกค่ะไปจอดขายตรงไหนก็จะมีลูกค้าอุดหนุนอย่างคึกคักเลยนะคะนี่เลยนะเรียกได้ว่าขายไปด้วยเต้นไปด้วยจนลูกค้าบางคนอดใจไม่ไหวต้องเข้ามาแจมกับพ่อค้าสุดเฟี้ยวคนนี้ก็มีเหมือนกันจ้า เชื่อไหมคะคุณผู้ชมคะการแต่งตัวแบบนี้และลีลาการขายแบบนี้ลูกค้าเขาชอบนะทำให้แต่ละวันเนี่ยไอศกรีมที่คุณลุงเตรียมมา1ถัง12 กิโลกรัมหมดเกลี้ยงคุณผู้ชมดูสิคะลูกค้าเขาก็โยกไปด้วยแบบนี้เนาะคือเขาบอกว่าใช้เวลาขายตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นแต่ช่วงหน้าร้อนแบบนี้ค่ะบ่าย 2 หรือบ่าย 3 เนี่ยก็หมดเกลี้ยงถังแล้วนะคะส่วนยอดขายก็วันละประมาณ 2,000 บาทหากต้นทุนแล้วก็เหลือ 1,000 กว่าบาทคุณผู้ชมดูสิคะก็โยกไปด้วยทั้งพ่อค้าทั้งลูกค้าเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะ ด้านลูกค้าขาประจำของคุณลุงนูเนี่ยก็บอกว่า มารออุดหนุนไอศกรีมของลุงนูทุกวันเลยเพราะอะไรคุณผู้ชมรสชาติมันอร่อยเนาะแถมคุณลุงเนี่ยยังอารมณ์ดีๆเปิดเพลงหมอลำแล้วก็เต้นตามจังหวะเพลงตอนมาขายทำให้คลายเครียดอะสนุกสนานเนาะแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าพอได้ยินเสียงเพลงแบบนี้มันก็อดใจไม่ไหวอ่ะขอเข้ามาเต้นด้วยทุกครั้งเลยคุณผู้ชมนี่น่ารักจริงๆนะกลยุทธ์แปลกแต่ปังจริงๆเต้นไปขายไปยอดขายพุ่งไอศกรีมหมดเกลี้ยงถังทุกวันเลยจ้า
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ